สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษควรรู้สำหรับคนวัยทำงานที่มักใช้ในสำนักงานนะคะ ก่อนอื่นมาพูดถึง Common Office Items หรืออุปกรณ์สำนักงานที่พบเห็นกันบ่อยๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ Computer ซึ่งเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้การทำงานทุกประเภท Office Telephone หรือโทรศัพท์สำนักงาน Answering Machine หรือเครื่องตอบรับโทรศัพท์ค่ะ ในหมวดอุปกรณ์จัดการเอกสารได้แก่ File Folders แฟ้มจัดเก็บเอกสาร Filing Cabinet ตู้เก็บเอกสาร Copy Machine หรือเครื่องถ่ายเอกสาร Printer เครื่องพิมพ์เอกสารจากคอมพิวเตอร์ซึ่งมีอยู่หลายประเภทนะคะ อย่างเช่น Inkjet Printer เครื่องพิมพ์ที่ใช้หมึกพิมพ์ หรือ Laser Printer เครื่องพิมพ์เทคโนโลยีเลเซอร์ Fax Machine เครื่องส่งแฟกซ์ Scanner เครื่องสแกนเอกสาร Projector เครื่องฉายภาพหรือเอกสารในที่ประชุม และ Paper Shredder หรือเครื่องทำลายเอกสารค่ะ และนั่นก็เป็นอุปกรณ์สำนักงานที่เราพบเห็นกันบ่อยๆ หรือเป็นคำศัพท์ที่เราใช้กันบ่อยๆ นะคะ ต่อไปเรามาพูดถึงแผนกต่างๆ ในแต่ละบริษัทกันบ้างค่ะ แผนกแรก Human Resources หรือ เอช อาร์ หรือแผนกทรัพยากรบุคคล มีหน้าที่หลักในการจัดการเกี่ยวกับพนักงานในบริษัท ซึ่งรวมถึงการสรรหาบุคลากร การจัดการด้านผลประโยชน์และค่าตอบแทน ตลอดจนการฝึกอบรมและพัฒนาพนักงาน การดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของพนักงานอีกด้วยค่ะ Finance and Accounting แผนกการเงินและบัญชี มีหน้าที่จัดทำงบประมาณ ทำบัญชีและจัดการด้านภาษีค่ะ แผนกต่อไป Marketing หรือแผนกการตลาด มีบทบาทสำคัญในการสร้างและการจัดการแบรนด์ การโปรโมทผลิตภัณฑ์หรือบริการ และการสร้างความต้องการในตลาดค่ะ แผนก Sales หรือแผนกการขาย รับผิดชอบในการเปลี่ยนโอกาสทางการตลาดให้เป็นรายได้จริง โดยการขายสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าค่ะ Customer Service แผนกบริการลูกค้า มีหน้าที่หลักในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนลูกค้าในทุกขั้นตอนของการใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการของบริษัท Information Technology หรือ ไอ ที แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและจัดการระบบเทคโนโลยีทั้งหมดของบริษัท เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่น Production หรือ Manufacturing ฝ่ายผลิต เป็นแผนกที่จัดการและดำเนินกระบวนการผลิตสินค้าให้เสร็จสมบูรณ์ ตามมาตรฐานที่กำหนดค่ะ Legal แผนกกฎหมาย ให้คำปรึกษาและดูแลด้านกฎหมายของบริษัท Purchasing หรือแผนกจัดซื้อ มีหน้าที่จัดหาสินค้าและบริการที่จำเป็นสำหรับการดำเนินธุรกิจของบริษัท Research and Development แผนกวิจัยและพัฒนา มีหน้าที่ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และปรับปรุงผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่นะคะ Administration แผนกธุรการ ดูแลและจัดการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานทั่วไปของบริษัท และแผนกสุดท้าย Public Relations หรือ พี อาร์ หรือแผนกประชาสัมพันธ์ มีบทบาทสำคัญในการสร้างและรักษาภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท ตลอดจนการสื่อสารกับสาธารณะค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับการทำงานในออฟฟิศนะคะ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวัน มีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
ดีขึ้น ดีกว่าเดิม ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวปีนี้ เราได้เห็นทัพนักกีฬาที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการโอลิมปิกกันมากมายนะคะ ล่าสุดเป็นคราวของสุนิสาลี สาวอเมริกันเชื้อสายม้งนักกีฬายิมนาสติกหญิงแห่งทีมชาติสหรัฐค่ะ โดยรอยเตอร์รายงานว่าสุนิสาลี นักกีฬายิมนาสติกหญิงชาวอเมริกันเชื้อสายม้งวัย สิบแปด ปี เป็นความหวังของครอบครัวและชุมชนชาวม้งในอเมริกา ในฐานะนักกีฬายิมนาสติกหญิงที่อายุน้อยที่สุดที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า top จากเนื้อหาในข่าวของรอยเตอร์ที่ว่า Lee is the first of the Hmong group that came to the United States as refugees from Laos following the turmoil of the Vietnam War to ever make it to an Olympics, much less to have a strong shot at medaling or even topping the podium. หมายความว่าลีเป็นชาวม้งคนแรกที่เดินทางมายังสหรัฐอเมริกา ในฐานะผู้ลี้ภัยจากสปปลาว หลังจากเหตุวุ่นวายในช่วงสงครามเวียดนาม ที่เข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ นั่นยังไม่ต้องพูดถึงโอกาสคว้าเหรียญในการแข่งขันได้อีก หรือแม้กระทั่งอาจจะได้ยืนสง่าอยู่บนแท่นสูงสุดของโพเดียมผู้ชนะค่ะ ในข่าวนี้เราได้เห็นคำว่า topping the podium ซึ่งให้ความหมายว่ายืนอยู่บนแท่นสูงสุดของโพเดียมนะคะคำว่า top ในข่าวนี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยาค่ะ ซึ่งให้ความหมายว่าอยู่ที่จุดสูงสุด หรือทำได้เกินกว่านะคะ ไปดูการใช้คำว่า top ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Neil's grades this year topped that of last year, enabling him to keep the generous scholarship. หมายความว่าเกรดของนิวในปีนี้ทำได้ดีกว่าปีก่อน ทำให้เขายังได้ทุนการศึกษาก้อนใหญ่อยู่ค่ะ อีกความหมายหนึ่งของคำว่า top ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยาก็คือ เพิ่มเติมขึ้นมาอยู่ด้านบนค่ะ ตัวอย่างเช่น To finish the cake, top it with the cherries. หมายความว่าในการทำให้เค้กเสร็จสมบูรณ์ ต้องวางเชอร์รี่เพิ่มไว้ด้านบนเค้กอีกทีค่ะ มาต่อกันที่สำนวนที่ว่า to top it all off แปลได้ประมาณว่าปิดเกมด้วยสิ่งนี้ หรือสรุปท้ายที่สุดนะคะ ไปดูการใช้สำนวนนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The burglar stole her jewelries. To top it all off, they drank up the expensive whiskey. หมายความว่าเหล่าหัวขโมยฉกเครื่องประดับของเธอไป แถมส่งท้ายด้วยการดื่มวิสกี้ราคาแพงของเธอไปหมดด้วยค่ะ คำว่า top ในรูปคำนามจะให้ความหมายว่าจุดสูงสุดนะคะ ไปดูการใช้คำว่า top ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Jimmy was at the top of his career when his company promoted him to C E O at the age of just thirty-five. หมายความว่าจิมมี่อยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ เมื่อบริษัทแต่งตั้งให้เขาเป็น ซี อี โอ เมื่อเขาอายุได้ สามสิบห้า ปีเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า top ยังทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่าที่สูงสุดค่ะ อย่างเช่นคำว่า top quality จะให้ความหมายว่าคุณภาพสูงสุดนั่นเองนะคะ ขยับมาดูคำว่า tops เป็นคำวิเศษในภาษาพูดค่ะ ซึ่งแปลว่าอย่างมาก หรือมากที่สุดนะคะ ไปดูการใช้คำว่า tops ที่ทำหน้าที่เป็นคำวิเศษในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, didn't you say the grill is five hundred dollars tops? So why does the credit card bill shows it's seven hundred and fifty dollars? หมายความว่าที่รัก คุณไม่ได้บอกว่าค่าเตาย่างราคาอย่างมากคือ ห้าร้อย ดอลลาร์หรอจ๊ะ แล้วทำไมค่าบัตรเครดิตถึงขึ้นมากว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้ล่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากเอดิธ เพียฟ ศิลปินนักแสดงและนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศส ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า When you reach the top, you should remember to send the elevator back down for the others. หมายความว่าเมื่อคุณไปถึงจุดสูงสุดแล้ว จงจำไว้ว่าต้องส่งลิฟต์ลงไปให้คนอื่นด้วยค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐเมน M A I N E Maine ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า เอ็ม อี กันค่ะ รัฐเมนตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของสหรัฐ มีพื้นที่เล็กเป็นอันดับที่ สิบสอง จำนวนประชากรน้อยเป็นอันดับที่ เก้า และความหนาแน่นประชากรน้อยเป็นอันดับที่ สิบสามจากบรรดาทั้งหมด ห้าสิบ รัฐของสหรัฐ มีอาณาเขตติดต่อกับรัฐนิวแฮมป์เชียร์ทางทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศตะวันออกติดกับจังหวัดนิวบรันสวิกของประเทศแคนาดา ทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับจังหวัดควิเบกของแคนาดา ทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทั้งนี้ รัฐเมนเป็นรัฐเดียวในสหรัฐที่มีพรมแดนติดกับรัฐอื่นเพียงรัฐเดียว ซึ่งก็คือรัฐนิวแฮมป์เชียร์นั่นเองค่ะ รัฐเมนเป็นรัฐที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีบทบาทสำคัญในยุคอาณานิคมของสหรัฐ เดิมเป็นส่วนหนึ่งของรัฐแมสซาชูเซตส์ ก่อนที่จะกลายเป็นรัฐอิสระในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพั แปดร้อยยี่สิบ ค่ะ รัฐนี้มีชื่อเสียงด้านการประมง โดยเฉพาะการจับกุ้ง lobster ที่เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญที่สุดของรัฐ และยังมีอุตสาหกรรมหอยและปลาอื่นๆ นอกจากนี้ เมนยังมีพื้นที่ป่ากว้างใหญ่ และอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นอีกหนึ่งเสาหลักของเศรษฐกิจ รวมถึงการผลิตกระดาษและไม้แปรรูปค่ะ รัฐเมนมีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่น รวมถึงเทศกาลที่เกี่ยวกับทะเลและอาหารทะเล การล่องเรือและการเดินป่าเป็นกิจกรรมยอดนิยมของคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ทั้งยังเป็นที่รู้จักในฐานะรัฐที่มีความงดงามทางธรรมชาติ มีชายฝั่งทะเลที่งดงาม ภูเขา ป่าไม้ และทะเลสาบจำนวนมาก มีความสำคัญในด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่า การจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐ เพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ เมนมีสถาบันการศึกษาและวิจัยที่สำคัญหลายแห่ง เช่น มหาวิทยาลัยเมน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในด้านการท่องเที่ยว รัฐเมนเป็นรัฐที่มีความงดงามทางธรรมชาติ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่งนะคะ ตั้งแต่ชายฝั่งทะเลไปจนถึงภูเขาและป่าไม้ อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติ Acadia National Park ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะ Mount Desert เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่มีผู้เยี่ยมชมมากที่สุดในสหรัฐ เนื่องจากมีทิวทัศน์ที่สวยงามของชายฝั่งทะเล หาดทราย ป่าไม้ และภูเขา นักท่องเที่ยวสามารถเดินป่า ขี่จักรยาน หรือปีนเขาไปยังยอด Cadillac Mountain เพื่อชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามที่สุดค่ะ เมืองพอร์ตแลนด์ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเมน เป็นจุดหมายปลายทางที่มีเสน่ห์ด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม มีโอลด์พอร์ต ซึ่งเป็นย่านเก่าแก่ที่มีถนนปูด้วยก้อนหินและอาคารเก่าแก่ นอกจากนี้ยังมีท่าเรือที่มีร้านอาหารทะเลที่ยอดเยี่ยม และร้านค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยค่ะ ประภาคาร Portland Head Light ประภาคารที่โด่งดังที่สุดในรัฐเมน ตั้งอยู่ใน Fort Williams Park เมืองเคปเอลิซาเบธ ประภาคารนี้ถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด และเป็นหนึ่งในประภาคารที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นในสวนสาธารณะและชมวิวมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ Moosehead Lake ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในรัฐเมน ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นการตกปลา การล่องเรือ การพายเรือแคนู และการชมสัตว์ป่า โดยเฉพาะการดูกวางมูส ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของรัฐเมนค่ะ รัฐเมนมีชื่อเล่นว่า The Pine Tree State เนื่องจากรัฐเมนมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ และต้นสนเป็นต้นไม้ที่พบเห็นได้ทั่วไปทั่วทั้งรัฐ ชื่อเล่นนี้สะท้อนถึงความสำคัญของป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติในรัฐเมนค่ะ สโลแกนของรัฐเมนก็คือ Vacation Land ซึ่งสะท้อนถึงความงดงามทางธรรมชาติและเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว เนื่องจากรัฐเมนมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ สำหรับมอตโต้หรือคำขวัญประจำรัฐนี้ก็คือ Dirigo ซึ่งเป็นภาษาละตินแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า I lead หรือฉันคือผู้นำ มอตโต้นี้สะท้อนถึงความภาคภูมิใจและความเป็นผู้นำของรัฐเมนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรม นอกจากนี้ มอตโต้นี้ยังสะท้อนถึงความเป็นรัฐแรกในสหรัฐที่เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในแต่ละวัน เนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของรัฐค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐเมนนะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ Grammar ในเรื่องของการออกกำลังกายกันค่ะ
Hi, John. Why are you all sweaty?
I'm training for a half marathon, Faith. I warm up by jogging, and then I start running.
จากบทสนทนา เฟสถามจอห์นว่าทำไมเธอถึงได้เหงื่อออกเยอะขนาดนั้น จอห์นตอบว่าฉันกำลัง train การวิ่งฮาฟมาราธอนอยู่นะสิ ฉันจะอุ่นร่างกายด้วยการวิ่งเหยาะๆก่อน จากนั้นก็จะเริ่มออกวิ่ง
How do you work out, Faith?
Well, I hate running. For my warm-ups, I love walking on the treadmill, and then I switch to lifting weights.
แล้วจอห์นก็ถามเฟสกลับว่า แล้วเธอล่ะ ชอบออกกำลังกายแบบไหน เฟสตอบว่าเธอไม่ชอบวิ่ง เธอมักจะอุ่นเครื่องด้วยการเดินบนลู่วิ่ง จากนั้นก็สลับกับการยกน้ำหนัก ในบทสนทนานี้ เฟสและจอห์นใช้ grammar ที่น่าสนใจในการพูดเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ อย่างเช่น การใช้ phrasal verb หรือคำกริยาตามด้วยบุพบท ในการอธิบายถึงกิจกรรมที่ทำอยู่ เช่นคำว่า
Work out.
หรือ
Warm up.
นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ gerunds หรือคำกริยาที่เติม ing ในการพูดคุยเกี่ยวกับการออกกำลังกายก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า
Walking, jogging, running, lifting.
ซึ่งล้วนแต่เป็นการออกกำลังกายที่ทำกันโดยทั่วไปค่ะ เฟสถามจอห์นว่า
So, John, would you like to try lifting sometime?
อยากจะลองยกน้ำหนักดูบ้างไหมล่ะ จอห์นตอบว่า
Only if you try jogging.
เขาจะลองยกน้ำหนักก็ต่อเมื่อเฟสลองมาวิ่งเหยาะๆดูบ้าง แต่เฟสรีบปฏิเสธว่า
I would probably pass out, John, but thanks for the invite.
เธอคงจะต้องเป็นลมแน่ๆเลย ลองฟังแบบฝึกหัดดูนะคะ ให้หา phrasal verb จากประโยคนี้ค่ะ
I would probably pass out, John, but thanks for the invite.
Phrasal verb จากประโยคนี้ก็คือคำว่า pass out นั่นเองค่ะ ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้เรามาเรียนรู้สำนวน dropping like flies แมลงวันเป็นสิ่งรบกวน แต่พวกมันมีอายุขัยที่สั้นมากๆ มาฟังสำนวน dropping like flies ว่ามีความหมายว่าอะไร และใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างค่ะ
The final round of the Office Spelling Bee is tomorrow. Can you help me practice?
Sure. I haven't been in a spelling bee since grade school. Have the words been difficult?
จากตัวอย่างบทสนทนา แอนนาบอกกับแดนว่า พรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขัน Spelling Bee รอบสุดท้าย พร้อมทั้งขอให้แดนช่วยเธอฝึกด้วย แดนตอบกลับไปว่า ได้สิ ตัวเขาเองไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน Spelling Bee มาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นประถม แล้วถามกลับไปว่า แล้วคำศัพท์ที่ใช้ในการแข่งขันยากหรือเปล่า แอนนาตอบว่า ยากสิ พร้อมกับใช้สำนวนนี้ว่า
Yes, in yesterday's round, people were dropping like flies.
ในการแข่งขันรอบเมื่อวานนี้ มีคนร่วงตกรอบไปตามๆกันเลยล่ะ แดนจึงบอกว่า
Then let's practice.
ถ้าอย่างนั้นเรามาซ้อมกันเถอะ
To drop like flies means to collapse, die, or drop out in large numbers in a short period of time.
คำว่า dropping like flies หมายถึงการล้มลง ตาย หรือการถอนตัวเป็นจำนวนมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆ
If you've ever seen a lot of dead flies on a porch or floor, you know where this idiom comes from.
หากคุณผู้ฟังมองเห็นแมลงวันที่นอนตายเกลื่อนกลาด ก็จะทราบว่าสำนวนนี้มาจากไหนค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, where you learn American English heard at the movies.
และช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ในช่วง English at the Movie วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำพูดที่ว่า Living in someone's shadow จากภาพยนตร์เรื่อง เอฟ ไนน์ หรือ Fast and Furious ไนน์ กันค่ะ
In the movie F nine, also known as Fast and Furious nine, Dom Toretto is a retired street racer. For years, he and his team took risks around the world to help people.
Fast and Furious ไนน์ เรื่องราวของดอม อดีตนักแข่งรถที่ตอนนี้ออกจากวงการไปแล้ว ก่อนนี้ดอมและเพื่อนร่วมทีมต้องเสี่ยงชีวิตไปทั่วโลก เพื่อช่วยเหลือผู้คนมาเป็นเวลาหลายปี
They are called back into action to stop a plot that threatens the world. The leader of the plot is Dom's long-forgotten brother, Jacob.
พวกเขาได้รับมอบหมายภารกิจในการยับยั้งแผนการคุกคามโลก โดยหัวหน้าของแผนการร้ายนี้ก็คือเจคอบ น้องชายของดอมที่พลัดพรากกันไปนั่นเองค่ะ มาฟังคำว่า My entire life in your shadow จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
I spent my entire life in your shadow. And now, you spend the rest of yours living in mine. Not today.
เมื่อเผชิญหน้ากัน เจคอบพูดกับดอมว่า I spend my entire life in your shadow, and now you spend the rest of yours living in mine.
Living in someone's shadow is to live with someone who is successful and gets a lot of attention.
To live in someone's shadow หมายถึงการใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงา หรืออิทธิพลของใครบางคน หรือการอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จและได้รับความสนใจมากกว่า
Living in Dom's shadow could have affected Jacob in a bad way.
การใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของดอม อาจส่งผลเสียต่อเจคอบ หรือการที่เจคอบต้องอยู่ภายใต้ความสำเร็จและความโดดเด่นของดอม ทำให้เจคอบรู้สึกกดดันหรือไม่ได้รับการยอมรับ ซึ่งอาจส่งผลให้เจคอบมีความรู้สึกไม่ดี หรือมีพฤติกรรมในทางที่แย่ลงค่ะ
I spent my entire Life in your shadow. And now, you spend the rest of yours living in mine. Not today.
And that's English at the Movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหนมาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ หมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voa thai dot com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐการเมืองอเมริกันพร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญรวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ วี โอ เอ ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการและยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ วี โอ เอ ไทยเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณจากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอเพื่อความเที่ยงตรงทันเหตุการณ์และมีประโยชน์ในทุกๆวัน